สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบค่ะ ในวันที่ 10 กันยายนของปี 2563 นี้นะคะ พระราหูจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภและจะอยู่ไปยาวๆประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคมของปี 2565 เลยละค่ะ พระราหูนั้นถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า มัวเมาทายราหู พระราหูเป็นตัวแทนของโมหะจริตค่ะ เป็นเจ้าแห่งความลุ่มหลงมัวเมา หูเบา บ้ายอ หลงง่าย เชื่อง่าย กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ และยังชอบอบายมุขทุกชนิดอีกด้วยล่ะค่ะ ในด้านดีนะคะ พระราหูจะมีความรู้พิเศษกว่าคนอื่นค่ะ ฉลาดทันคน ช่างสังเกต ปรับตัวเก่ง ไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย และยังมีความกตัญญูรู้บุญคุณคนสูงอีกด้วยล่ะค่ะ และเมื่อพระราหูเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักจะให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ และเมื่อถึงคราวที่พระราหูให้คุณนะคะ ก็จะให้คุณกันอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ โดยลัคนาราศีเกิดสามารถหาได้จากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดเกิดนำมาคำนวณหาลัคนาราศีเกิดค่ะ ซึ่งท่านสามารถหาลัคนาราศีเกิดได้ฟรีที่ www.พยากรณ์.com ค่ะ และหากท่านไม่มีเวลาเกิดที่แน่นอนและไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ของปี 2562 เป็นต้นมา พระราหูเดินจรเล็งดวงชะตาของท่านค่ะ ซึ่งในเกณฑ์นี้ถือเป็นเกณฑ์พินทุบาทค่ะ ซึ่งบทกลอนในทางโหราศาสตร์กล่าวเอาไว้ว่า เสาเพ่งเล็งลักและอสุรา ภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันเป็น11แก่ลาหูเล่า อาภัพอัปภาค ให้โทษแท้ประเหินหิน บทกลอนก็หมายถึงอสุรา หรือว่าพระราหูนั่นแหละค่ะ เมื่อจรมาเล็งลัคนาราศีเกิด จะถือเป็นช่วงที่พระราหูให้โทษค่ะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีธนูเนี่ยก็เจอในช่วงที่พระราหูเดินจรมาเล็งดวงชะตา ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ให้โทษนะคะ ชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยก็เกิดปัญหากับคนรักคู่ครอง หลายท่านก็มีปัญหากับหุ้นส่วนทางธุรกิจ หลายท่านก็เกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพพรานามัย หลายท่านถึงขั้นเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเกือบเอาชีวิตไม่รอดกันเลยทีเดียว หลายท่านก็มีปัญหาถูกโกงถูกหลอก หลายท่านเป็นหนี้เป็นสิน เงินทองขาดสภาพคล่องนะคะ บางท่านก็ถูกล่อลวงให้หลงเชื่อ เปลืองทั้งตัวเปลืองทั้งเงินเลยล่ะค่ะ และเมื่อพระราหูยกย้ายราศีกันในวันที่ 10 กันยายนของปี 2563 นี้ พระราหูเดินจรเป็น6แก่ดวงชะตานะคะ ซึ่งในตำแหน่งนี้ พระราหูเดินจรได้ตำแหน่งขันธพลค่ะ ซึ่งตำแหน่งขันธพลหมายถึงการดิ้นรนต่อสู้ แล้วจะประสบชัยชนะค่ะ และการดิ้นรนต่อสู้นี้จะนำมาซึ่งลาภผลและเงินทองอีกด้วยนะคะ โดยมีบทกลอนของท่านหลวงวิสารดลุนกรนะคะ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า พระราหูเป็นหกจะได้ลาภ อย่าคิดอย่าผิดใจเขา พระราหูเดินจรเป็นหกจะได้ลาภ อย่าคิดอย่าผิดใจเขาในที่นี้ก็หมายถึง หากชาวราศีธนูนั้นทำตัวตามน้ำ ไม่ไปขัดแข้งขัดขาอะไรกับผู้ใหญ่หรือว่ากับคนอื่นๆนะคะ ชาวราศีธนูก็จะได้ลาภผลเป็นอันมากจากพระราหูเลยล่ะค่ะ พระราหูเดินจรมาให้คุณกับดวงชะตาของชาวราศีธนูไปโดยประมาณ1 ปีครึ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานในลักษณะของพระราหูค่ะ เช่น งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์ หรือท่านที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะ งานในวงการบันเทิง งานในวงการการเมือง งานที่ออกแนวสีเทาๆนิดๆนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการพนันขันต่อ การออกดอกเงินกู้ การทำหวย ทำแชร์ ทำบ่อน ทำสถานเริงรมย์ ร้านขายเหล้าขายเบียร์ ร้านอาหารประเภทแนวนั่งดริงก์นะคะ จิบเหล้าจิบเบียร์ หรือว่างานค้าขายระหว่างประเทศ ประเภทการนำเข้าส่งออก รวมไปจนถึงท่านที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ และสำหรับชาวราศีธนูนะคะ พระราหูเนี่ยเดินจรในภพอริของดวงชะตาท่านค่ะ ซึ่งความหมายของภพอรินั้นหมายถึงสัตว์เลี้ยงอีกด้วยนะคะ ชาวราศีธนูที่มีอาชีพเลี้ยงสัตว์ขาย ท่านก็จะได้รับอิทธิพลของพระราหูที่เดินจรมาให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และการทำนายดวงนี้ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมนะคะ เพราะหากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหู ก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสและโชคลาภจากพระราหูได้ไม่เต็มที่ค่ะ และถ้าหากในดวงชะตาของท่านมีดาวตั้งรับที่เป็นมิตรกับพระราหู ท่านก็จะได้รับโอกาสและโชคลาภจากพระราหูอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า พระราหูเดินจรมาให้ผลเช่นไรกับดวงชะตาของท่าน อาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาจากโหรส่วนตัวของท่านพิเศษเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าเนี่ยท่านกล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำเนี่ยจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยโอบอุ้มดวงชะตาของเรานะคะ หากช่วงใดที่เราดวงดี บุญก็จะอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดวงนั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และหากช่วงใดที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยโอบอุ้มดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับค่ะ โดยการทำบุญนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีทุกๆบุญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล การสวดมนต์หรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ โดยอาจารย์กบมีทริคแนะนำการทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวราศีธนูด้วยนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ย ถือเป็นคนเกิดธาตุไฟนะคะ การทำบุญเสริมดวงชะตาของชาวราศีธนู จึงเหมาะกับการทำบุญด้วยแสงสว่างค่ะ เช่น การเติมน้ำมันตะเกียง การทำบุญด้วยค่าไฟฟ้า การทำบุญด้วยหลอดไฟฟ้า ไฟฉาย ไฟแช็ก ไม้ขีด ธูป เทียน รวมไปจนถึงการหล่อเทียนหรือว่าการถวายเทียนพรรษาค่ะ ซึ่งในช่วงนี้ถือเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะ และยัง เข้าพรรษาไปยังเป็นเทศกาลเข้าพรรษาไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมของปี 2563 นี้ด้วยค่ะ ก็ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ชาวราศีธนูจะทำบุญหล่อเทียนหรือว่าถวายเทียนพรรษานะคะ เพื่อให้เป็นแสงสว่างส่องนำทางให้เกิดความรุ่งเรืองกับชีวิตค่ะ โดยอาจารย์กบขอนำเคล็ดลับในการถวายเทียนพรรษาที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเอาไว้มาแบ่งปันนะคะ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ให้เราอธิษฐานเมื่อเราจะหล่อเทียนพรรษาหรือว่าเราจะถวายเทียนพรรษานะคะ ให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่าเมื่อใดก็ตามที่พระสงฆ์จุดเทียนพรรษาที่เราได้ถวาย ขอให้ชีวิตของเรานั้นมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ได้พบเจอกับแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และเมื่อใดก็ตามที่พระสงฆ์ดับเทียนที่เราได้ถวายนั้น ก็ขอให้ทุกโศกโรคภัยเคราะห์ร้ายภัยเวรรวมถึงเสนียดจันไรต่างๆจงดับสิ้นไปด้วยเทอญ ซึ่งเคล็ดลับในคำอธิษฐานนี้ ท่านสามารถนำไปใช้กับการทำบุญค่าไฟฟ้าหรือว่าการเติมน้ำมันตะเกียงได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนู มีบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตา และโชคดีมีความสุข ได้รับโชคลาภและโอกาสดีๆจากพระราหูกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าท่านต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ